สวัสดีค่ะมาพบกับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะกับแนวทางลาวพัฒนานะคะของวันที่ สิบสี่ นะคะก่อนไปรับชมรับฟังนะคะแอดก็มีคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ ก่อนไปรับชมรับฟังนะคะแอดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะที่ตามของรอบวันที่ สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะคะพี่น้องจ๋าเข้าเข้าตามท้ายนะคะเข้าเข้าตามหลังนะคะแนวทางออกสองหกเก้านะคะเก้าสองห้านะคะพี่น้องจ๋าแอดให้ไปรอบ ที่ผ่านมาวันที่เก้านะคะวันที่เก้า อ่าย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะคะพี่น้องจ๋า อ่าแอดให้ห้านะคะให้ห้าให้ห้าสองมั่นใจห้าสองนะคะมารอบนี้นะคะมารอบนี้ นะคะสองห้าเนาะ ของรอบที่ผ่านมาอีกเช่นกันนะคะ แต่ก็เข้าเนาะเข้าห้าห้านะคะก็แอดก็ย้อนกลับไปดู ไปดูเนาะ ก็รอบรอบที่ผ่านมารู้สึกว่าจะออกสองสองหรือเปล่าแอดก็ไม่มั่นใจนะคะพี่น้องจ๋า ไม่มั่นใจเนาะก็เข้ารูดไปนะคะพี่น้องจ๋า ไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วนะคะแต่ว่ามักจะเข้าตามท้ายนะคะระวังสี่ระวังหนึ่งนะคะของรอบนี้เนาะ แต่ว่าแอดก็จะทำตามสูตรเดิมนะคะทำตามสูตรเดิมแต่ว่า อ่า ก็ทำตามกำลังรายวันเหมือนเดิมนะคะพี่น้องจ๋าก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี นะคะที่ตามรอบนี้ด้วยนะคะรอบวันที่สิบเอ็ดนะคะพี่น้อง เราก็ไปลุ้นกันต่อเลยนะคะจวดจ้าดเหมือนเดิมนะคะคลิปเดียวจบนะคะ ไม่ให้หลายตัวนะคะพี่น้องจ๋าไม่ให้หลายตัวนะคะ ของช่องนี้นะคะไม่เน้นหลายตัวนะคะเน้นคลิปเดียวจบนะคะถ้าเข้าก็ได้ตังค์นะคะถ้าเข้าก็ได้เงินได้ตังค์เนาะ แต่ถ้าไม่เข้าถ้าหลุดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แอดเข้าใจนะคะกับพี่น้อง เอฟ ซี นะคะเพราะว่าแอดก็เป็นคนวางแนวทางเหมือนกันนะคะเข้าใจพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ อ่ามาดูกันนะคะของวันจันทร์นะคะวันที่สิบสี่นะคะพี่น้องจ๋ากำลังรายวันนะคะ มีสี่ มีห้านะคะมีสองนะคะ มีเจ็ด มีเก้าและมีหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า ก็มาดูกันนะคะเลข เด่นนะคะเด่นแอดให้เด่นไปที่ห้า เก้าและสองนะคะน่ากลัวจะมาตัวเดิมอีกนะคะพี่น้องจ๋ารอบนี้เนาะ อ่ารอบนี้ น่ากลัวจะมาตัวเดิมนะคะพี่น้องจ๋าระวังไปด้วยนะคะ รอบที่แล้วออกเก้าสองห้าใช่ไหม เก้าสองห้าใช่ไหมแอดดู เก้าสองห้าเนาะรอบที่แล้วนะคะล่างออกหกเก้านะคะ เอ้ยไม่ใช่เก้าเก้าล่างออกเก้าเก้านะคะทางสปปลาวออกสองหกนะคะ อ่าบนสองตัวก็สองห้านะคะให้ระวังไว้ด้วยนะคะ แต่ว่าตัวเด่นของรอบที่แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาดูตัวเด่นตัวเจาะนะคะวิ่งรูดที่ห้าและเก้านะคะ แอดคำนวณมาได้เหมือนเดิมนะคะของงวดที่แล้วเนาะ ก็มาดูกันว่าจะเข้าหรือไม่เข้านะคะถ้ายังไม่มั่นใจก็ดูเป็นกำลังใจให้กับแอดก่อนก็ได้นะคะห้าหนึ่งนะคะ ห้าสอง ห้าห้านะคะห้าเก้า แล้วก็เก้าสองนะคะ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ดนะคะสำหรับชุดเจาะนะคะ ชุดกันนะคะ ให้กันไปที่สองนะคะพี่น้องจ๋ากันสอง สองศูนย์ สองสี่ ให้ติดเบิ้ลสองสองนะคะพี่น้องให้ไปกลับบนล่างนะคะหยิบจับไปแล้วอย่าลืมไปกลับบนล่างถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ว่าตัวเลขเยอะก็ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ลงช้าให้หน่อยก็ขอโทษด้วยนะคะแอดก็มีงานทำเนาะ ต้องทำงานเหมือนกันนะคะห้าเก้าสองตัวเด่นนะคะให้เน้นรูดที่ห้าและเก้าเนาะกำลังรายวันวันจันทร์เด่นห้าและเก้านะคะเด่นทั้งวันเลยนะคะวันนี้เนาะ อ่า ให้เน้นรูดนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์แล้วก็ทุกคอมเมนต์นะคะที่เข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ ไม่ว่าแนวทางจะเข้าหรือจะหลุดนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะ เด่นตัวชอบห้าสองนะคะ ห้าเก้า ห้าห้าติดไว้หน่อยนิดๆนะคะ เก้าสองนะคะเก้าสอง เก้าเจ็ดนะคะเก้าหกก็งามนะคะสวยงามอยู่เนาะ สำหรับชุดกันนะคะพี่น้องจ๋าเลือกไปพิจารณาได้นะคะแอดก็ วางให้เป็นแนวทางเนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ